สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะ เป็นการพูดถึงเรื่องของการ ตกแต่งเอกสารนะครับ ด้วยการนำภาพ ในรูปแบบต่างๆนะครับ มาประกอบ นะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ แล้วก็เทคนิค จะพูดถึงเทคนิคของการตกแต่งรูปภาพเบื้องต้นในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ รวมถึงการใช้ นะครับการจัดทำหน้าสารบัญภาพ นะครับ แล้วก็คำอธิบายใต้ภาพอะไรต่างๆ โดยอัตโนมัตินะครับ อ่ะนะครับ เบื้องต้นนะครับผมจากเอกสารที่ผมโชว์ นะครับ จากเอกสารที่ผมโชว์ ถ้าเราต้องการจะนำรูปภาพ เข้ามาประกอบนะครับ นะครับ เบื้องต้นนะครับ อย่างที่เรารู้กันเราก็จะนะครับ เลือกใช้เมนูของ ตัวเมนู Insert แล้วก็เลือกหมวดหมู่ของ Picture ใช่ไหมครับ นะครับจากที่เราเคยทำกันนะครับ นะครับ แล้วก็ไปเลือกเป้าหมายปลายทางนะครับ ที่เก็บรูปภาพต่างๆนะครับ ผมลองนำรูปภาพเข้ามาหนึ่งรูปนะครับ นะครับ รูปภาพก็จะถูกนำเข้ามาในโปรแกรม Word นะครับ แต่ว่ารูปภาพที่ นำเข้ามาในโปรแกรม Word ครั้งแรกเนี่ย ทุกครั้งที่เรานำภาพใดภาพหนึ่งเข้ามาเนี่ย โปรแกรมจะถูก set up ภาพนะครับ ให้เป็น มีรูปแบบของภาพเนี่ยนะครับ นะครับ เราสามารถคลิกสัญลักษณ์ตรงนี้ดูได้นะครับ โปรแกรมจะ นำรูปภาพมาอยู่ในหมวด Layout Option เนี่ยให้เป็น Inline with Text คำว่า Inline with Text เนี่ยก็คือนะครับ มันจะแยกระหว่างข้อความกับรูปภาพเป็น คนละพารากราฟกันนะครับ แล้วก็แบบ inline with text เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเลื่อนรูปภาพไปยังตรงไหนได้เลยนะครับ เราไม่สามารถที่จะเลื่อนหรือย่อขยายอะไรต่างๆได้เนาะมันจะนำเข้ามาให้โดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นหากเราต้องการเอารูปพวกนี้มาจัด นะครับ ให้มีขนาดเล็กใหญ่หรือตกแต่งอะไรยังไงนะครับ เราต้องเปลี่ยน layout ของรูปภาพที่เรานำเข้ามาเนี่ยนะครับ จาก inline with text เนี่ย ให้เป็นแบบ with text wrapping ก่อนนะครับนะครับ โดย with text wrapping ก็จะมีหลายแบบนะครับ แบบ square นะครับ แบบ tight แบบ through นะครับ แบบ top and bottom แบบ behind text แล้วก็ in front of text นะครับ ก็จะมีให้เลือก ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ มันก็จะตรงกับหมวดหมู่ของของเมนูด้านบนตรงนี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ square tight through top bottom behind text inline with นะครับ in front of text เหมือนกันเลยนะครับ นะครับเบื้องต้นนะครับ ผมขออนุญาตเลือกเป็นแบบ นะครับ ผมขอใช้เมนูตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตเลือกเป็นแบบ top top and bottom นะครับพอเราเลือกเป็นแบบไม่ว่าแบบใดก็ตามนะครับ อยู่ในหมวดหมู่ with text wrapping เนี่ย เราจะสังเกตว่าตอนนี้เราจะสามารถเลื่อนรูปภาพได้แล้วนะครับ เราสามารถเลื่อนรูปภาพไปยังตำแหน่งต่างๆ หรือย่อขยายภาพนะครับ ผมจะย่อภาพที่ลงนะครับ ปกติการย่อภาพที่ถูกต้องตามหลักวิธีนะครับ เราจะต้องคลิกนะครับ จับที่มุมภาพนะครับ เราไม่สมควรเราไม่ควรที่จะย่อภาพโดยจับตรงกลางภาพเนาะด้านซ้ายด้านขวาอะไรเนี่ยเราไม่เราไม่ควรทำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ภาพเนี่ยเสียสัดส่วนนะครับ ภาพมันจะถูกบีบเสียสัดส่วนนะครับ เราจะใช้ย่อที่มุมภาพนะครับ มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับสี่มุมเนี่ยเนาะเราใช้มุมภาพนะครับ แล้วก็กดปุ่มชิปที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วก็ใช้การย่อนะครับ ย่อไปยังจุดที่เราต้องการนะครับ ย่อไปยังขนาดที่เราต้องการ ทีนี้เราจะสามารถนำภาพนะครับ มาวางในตำแหน่งไหนก็ได้แล้วนะครับนะครับ ย่อลงมาเห็นไหมครับ ภาพของเราจะเลื่อนนะครับ จะเลื่อนนำไปอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ จะอยู่ตรงตำแหน่งไหนของภาพก็ได้แล้วนะครับ เนื่องจากเราเราได้เปลี่ยนนะครับ option ตรงนี้เป็นแบบ with text wrapping แล้วล่ะนะครับ โดยภาพกับข้อความจะเป็นอิสระต่อกันนะครับ โดยภาพกับข้อความเนี่ยนะครับ มันจะเป็นอิสระต่อกันแล้วล่ะนะครับ เราจะเลื่อนไปตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่เหมือนกับในกรณีที่เป็น inline with text นะครับ จะสังเกตว่าพอ inline with text เนี่ยภาพเราไม่สามารถเลื่อนไปไหนได้เลยเนาะ เราไม่สามารถเลื่อนไปไหนได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นเทคนิคอันที่หนึ่งนะครับ ในการนำภาพเข้ามาก็คือเปลี่ยนภาพ ถ้าไม่ต้องการเลื่อนภาพไปไหนแล้วนะครับ เราใช้ inline with text ได้ แต่ถ้าต้องการปรับขนาดขนาดของภาพ ปรับนะครับตำแหน่งของภาพเราจะต้องเลื่อน เราจะต้องเปลี่ยนเป็นตัว with text wrapping ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเอาตามความต้องการนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ จะเลือกเป็น square นะครับ จะเลือกเป็น tight จะเลือกเป็น through นะครับ หรือเลือกเป็น behind text ผมทำให้ดูนะครับ ถ้า behind text เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าภาพของเรามันไปซ้อนกับตัวหนังสือเนาะนะครับ ซึ่งอันนี้เหมาะสำหรับในการทำลายน้ำอะไรต่างๆได้เนาะนะครับ ถ้าเราเลือกเป็น in front of text นะครับ ภาพมันก็จะมาทับบนตัวหนังสือเนาะ และอันนี้แล้วแต่กรณีนะครับว่าว่าคุณต้องการแบบไหนนะครับนะครับ ถ้า tight กับ through อ่าก็แสดงว่านะครับ เราสามารถนำภาพไปยังข้อความต่างๆ อันนี้อยู่ที่รูปแบบการจัดของเราได้นะครับ นะครับ ว่าเราออกแบบหน้าในการจัดอย่างไรถ้า tight นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น tight นะครับ ถ้าผมเลือกเป็น through นะครับ ก็มีลักษณะใกล้เคียงกับ tight นะครับ เพียงแต่ เพียงแต่ว่าตัวหนังสือมันจะสามารถจัดได้ง่ายกว่านะครับเนาะ นะครับ สามารถเลือกได้หมดนะครับ ทุกรูปแบบนะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นแบบ top and bottom นะครับ นะครับ ผมเลือก top and bottom เพราะว่าตัวนี้จะ control ง่ายนะครับว่า นะครับ สามารถขยับไปตรงไหนก็ได้นะครับเนาะแต่ว่าอันนี้อยู่ที่เทคนิคของเรานะครับ บางคนอยากจะจัดหน้าอะไรต่างๆ อีกรูปแบบหนึ่งก็ก็สามารถเลือกได้เนาะเพียงแต่อย่าให้มันอยู่ใน ชนิดของ นะครับ อย่าให้มันอยู่ใน layout ของ inline with text ก็เป็นใช้ได้นะครับ ส่วนเรื่อง อยู่ในรูปข้างล่างเนี่ย ในรูปของ with text wrapping เนี่ยก็แล้วแต่แล้วแต่กรณีเลยนะครับ นะครับ ผู้ใช้งานสามารถเลือก เลือก option ของของรูปภาพเนี่ยได้ตามความเหมาะสม นะครับ นะครับ เทคนิคต่อมานะครับในการนำภาพมาใช้ใน ใน Microsoft Word นะครับ เพื่อตกแต่งเพิ่มความสวยงามนะครับ เทคนิคต่อมาเรามาดูกันนะครับ อ่ะผม แทรกรูปภาพเข้ามาหนึ่งรูปนะครับ อ่ะ เป็นรูปข้าวหลามแล้วกันนะครับ นะครับแทรกรูปเข้ามาแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกว่า ถ้า รูปที่ insert เข้ามาครั้งแรกจะอยู่ใน layout option นะครับ ซึ่งอยู่ใน inline with text เราไม่สามารถเลื่อน เราไม่สามารถขยายย่ออะไรต่างๆได้นะครับ เราต้องเลือกให้อยู่ในหมวดของ with text wrapping ก่อนนะครับเนาะ นะครับ ผมเลือกเหมือนเดิมนะครับ เป็น top and bottom นะครับ นะครับ เลือกเข้ามาแล้วเราถึงจะสามารถขยับมัน เราถึงสามารถ ย่อขยายมันได้นะครับ และอย่างนั้นมันมีเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ ก็คือการใช้หมวดของ ของ format รูปภาพตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเอฟเฟกต์ นะครับ มีกรอบของข้อความให้เราเลือกนะครับ ว่าภาพที่เรา เลือกอยู่เนี่ย เราจะทำเป็นเอฟเฟกต์เป็นภาพอะไรต่างๆได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มีให้เลือก มากมายพอสมควรนะครับ เลือกใช้ตามความเหมาะสมแล้วก็ นะครับ ตามดีไซน์นะครับ การออกแบบเอกสารของแต่ละท่านได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ มีเอฟเฟกต์ ต่างๆมากมายนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ผมขออนุญาตเลือกเป็น ลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับมีเงา นะครับ มีเงาภาพก็จะมีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะเราก็สามารถเลื่อนไปยังตำแหน่ง ต่างๆได้ได้เหมือนเดิมนะครับ ใช้เมนูตรงนี้ นะครับนะครับ ใช้เมนูที่ Picture Style เนาะเป็นเมนู Picture Style เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ สามารถนำภาพอะไรต่างๆมานะครับ มาปรับแต่ง Picture Style ตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ทำให้ภาพเนี่ย นะครับ มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ต่อมานะครับ นะครับ ภาพซ้ายกับภาพขวาผมอธิบายเนาะภาพซ้ายกับภาพขวาคุณจะเห็นว่าภาพซ้ายเนี่ย ภาพน้ำมันนวดอันเนี้ยเนาะ ภาพซ้ายเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็นภาพชนิดที่ที่ไม่มีพื้นหลังเนาะพูดง่ายๆว่าเป็นภาพที่ไม่มีพื้นหลังเนาะถ้าเป็นภาพถ่ายทั่วๆไปก็จะเป็นนามสกุลประมาณว่าอารมณ์ของนามสกุล พี เอ็น จี เนาะถ้าเราเรียน นามสกุลของภาพนะครับ ถ้าใช้ Photoshop อะไรด้วยเนี่ยก็จะเป็นนามสกุลที่เป็น พี เอ็น จี คือภาพมันไม่มีพื้นหลังนะครับ มันเหมาะสำหรับการเอามาตกแต่ง ในเอกสารที่เป็นโปรแกรม Microsoft Word เพราะว่าพื้นหลังของ Microsoft Word เนี่ยตัวกระดาษมันเป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับ แต่ภาพด้านขวานะครับ แต่ภาพด้านขวานะครับนั่นเป็นเป็นภาพที่ไม่ผ่านการตกแต่งอะไรมาก่อนเลยเนาะถ่ายมา สดๆเนาะถ่ายมาสดๆด้วยด้วยโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปอะไรก็ตามเป็นภาพข้าวเหนียวหลามนะข้าวหลาม ซึ่งมันมีพื้นหลังเห็นไหมครับ พอภาพที่เป็นพื้นหลังอย่างนี้พอเราเอามาตกแต่งในในใน Microsoft Word มันอาจจะลดความสวยงามลงไปนิดนึงเนาะเราก็มีเทคนิค นะครับ เทคนิคเรื่องเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆที่พอจะลบพื้นหลังได้บ้างเนาะนะครับอ่ะวิธีลบพื้นหลังนะครับเนาะซึ่งการลบพื้นหลังเนี่ยมันจะมันจะเนียนไม่เนียนขึ้นอยู่ภาพที่ที่ที่เอามาด้วยนะครับ ก็ลองดูลองดูวิธีนี้เลยนะครับนะครับ เราก็จะไปดับเบิลคลิกที่ภาพที่เราต้องการนะครับ ที่เราจะลบพื้นหลังออก จะสังเกตว่าที่เมนูตรงนี้นะครับ มันมีคำว่า remove back background เนาะแปลว่า แปลว่าลบนะครับ ลบ background ลบพื้นหลังออกไปเราลองคลิกดูนะครับ อ่าพอเราคลิก remove background นะครับ จะเห็นว่าภาพมันจะเป็นสีม่วงๆขึ้นมา เล็กน้อยนะ ภาพมันจะเป็นสีม่วงๆ จุดที่เป็นสีม่วงๆนี่แหละนะครับ คือจุดที่ที่มันจะโดนลบออกเนาะจุดที่ถูกระบายสีม่วงๆเนี่ย มันเป็นจุดที่จะจะโดนลบออกเนาะผมขออนุญาตยกเลิกการเลือกก่อนเนาะ นะครับ คลิกที่ discard or change นะครับอ่ะเอาใหม่นะครับนะครับ ภาพไหนที่เราต้องการลบ background นะครับเนาะจะสังเกตว่าเราคลิกที่ภาพแล้วเรามาเลือกเมนู remove background ตรงนี้นะครับนะจะเกิดจุดๆนะครับ จะเกิดสีม่วงๆขึ้นมาไอ้สีม่วงๆตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่ที่มันจะโดนลบออกได้ เนาะเป็นจุดที่จะโดนลบออกได้นะครับ เราสามารถ ที่จะ ยกเลิกการ การเลือกอยู่ได้นะครับ สามารถที่จะ mark จุดอะไรต่างๆ มันหลักการคล้ายๆกับโปรแกรม Photoshop เนาะ นะครับอ่ะนะครับ ผมลอง คลิก นะครับ คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ คือเป็นการยืนยันในการลบ background อ่ะ ภาพที่ได้มาก็จะเปลี่ยนเป็นลักษณะนี้เนาะ นะครับ ภาพที่ได้มาก็จะเปลี่ยนเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับ คุณจะสังเกตว่ามันโดนลบ background ไปส่วนหนึ่งออกเนาะ นะครับ พื้นหลังมันก็จะเป็นสีขาวๆนะครับนะครับ ซึ่งเทคนิคอันนี้นะครับ ก็สามารถ นำมาใช้ได้เนาะแต่ผม บอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับกับบางภาพ เนาะมันอาจจะไม่เหมาะกับบางภาพแต่แต่ แต่ก็ลองทำดูเนาะในในกรณีที่ภาพของเราติดพื้นหลังมา ก็ลองใช้เทคนิคนี้ในการในการลบ พื้นหลังดูได้นะครับ ก็จะทำให้ภาพเนี่ย นะครับ มันมีรายละเอียดที่ ชัดเจนขึ้นเนาะมันมีรายละเอียดที่ ที่มีความชัดเจนขึ้นนะครับ พื้นหลังมันถูกลบออกไปนะครับ ก็ทำให้ภาพเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมานะครับทำให้ภาพมันโดดเด่นขึ้นมาได้นะครับ นี่คือเทคนิคในการลบ พื้นหลังนะครับเบื้องต้น ครับสำหรับเทคนิคต่อมานะครับนะครับ เรื่องของการตกแต่งภาพในเอกสาร Microsoft Word นะครับ อ่ะนะครับ บ่อยครั้งที่เรา insert ภาพเข้ามานะครับ เรา insert ภาพเข้ามาแล้วบางทีเราต้องการจะเปลี่ยนรูปภาพ เนาะถ้าวิธีเดิมๆของเราเนี่ย ถ้าเราต้องการสมมติยกตัวอย่าง ผมต้องการเปลี่ยนภาพซ้ายมือ นะครับ วิธีเดิมๆของพวกเราก็คือนะครับ บ่อยครั้งหลายๆคนจะทำอย่างนี้ก็คือคลิกที่รูป แล้วก็ delete รูปเก่าออก แล้วก็ไป insert รูปภาพใหม่เข้ามานะครับนะครับยกตัวอย่างเนาะบางคนก็ใช้วิธีนี้นะครับในการในการทำก็คือ delete รูปภาพเก่าออกแล้วก็ นะครับ แล้วก็ insert รูปภาพใหม่เข้ามา อันนี้ถามว่าได้ไหมก็ได้เนาะแต่ว่าเราเสียเวลาก็ต้องมาจัด รูปภาพใหม่นะครับ ก็ต้องมาจัดตัว layout ให้เป็น with text wrapping เพื่อให้สามารถย่อขยายรูปภาพได้ สามารถเลื่อนไปยังตำแหน่งที่ต้องการอะไรต่างๆได้ได้ ก็ก็เป็นวิธีที่ทำได้เนาะแต่มันเสียเวลาอย่างที่ผมบอกเนาะเห็นไหมครับ เราต้องมา จัดรูปภาพใหม่เราต้องเลื่อน ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการอะไรใหม่นะครับ เนาะอันนี้ผมคิดว่ามันมันเสียเวลาเนาะ นะครับ ทีนี้ผมมีวิธีลัดเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ วิธีลัดนะครับอ่ะกลับมาที่ของเรารูปเดิมนะครับ นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนภาพซ้ายมือเนี่ยเป็นรูปภาพอื่นๆเนาะวิธีที่เร็วที่สุดนะครับ เราคลิกที่รูปนะครับนะครับนะเราดับเบิลคลิกที่รูปขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าขึ้นเมนูข้างบนเป็นรูปเป็นเป็นเมนูย่อยขึ้นมานะครับ ตรงนี้ครับมีคำว่า change picture นะครับ พอเราคลิก Change Picture นะครับ Change Picture แปลว่าเราต้องการเปลี่ยนรูปภาพนะครับ พอเราคลิก Change Picture นะครับ มันก็จะให้เรา insert ภาพใหม่เนาะ อันนี้ของผมมันเป็น Windows สิบ นะครับ Windows สิบ เมนูอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านใช้ Windows อื่นๆ อาจจะมีเมนูที่ต่างจากนี้เนาะ แต่ว่าแต่ว่าลักษณะใกล้เคียงกันเนาะ เราก็จะของผมเป็น Windows สิบ อย่างที่บอก เราก็ดูนะครับเมนู Insert Picture แล้วก็ From a File นะครับ ก็คือไปหาภาพมาแทน เราก็ browse ไปเลยนะครับ เราก็ browse ไปยังภาพที่เราต้องการ ผมยกตัวอย่างภาพนี้นะครับ ผมเอาภาพนี้มาแทน ผมก็สามารถ insert ได้เลยเห็นไหมครับ ภาพใหม่มันก็จะมาแทนนะครับ โดยเราไม่ต้องจัดนะครับ ขนาดเราไม่ต้องจัดรูปแบบอะไรอีกแล้วนะครับ ภาพใหม่มันก็จะมาแทนในในอัตราส่วนที่ที่เท่าเท่ากับภาพเดิมเลยนะครับ หรือถ้าเราไม่ไปที่เมนูข้างบนนี้เนาะ เราก็สามารถใช้เมนูของภาพมันได้เลยเนาะ โดยการคลิกขวาที่ภาพนั้นๆ แล้วก็มีคำว่า change picture เหมือนกันเลยครับ ซึ่งเป็นการทำงานที่เดียวกันนะครับ เราก็ไปหาภาพใหม่มาได้เหมือนกันเห็นไหมครับ ไปหาภาพใหม่มามาแทนนะครับนะครับ คลิกภาพภาพนั้นแล้วคลิก insert ภาพใหม่ก็จะมาแทนได้เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือทำให้เพิ่มความรวดเร็วในการทำงานเนาะ ถ้าเราไปใช้วิธีเก่าๆ คือ delete ภาพเก่า แล้ว insert ภาพใหม่ เราต้องมาจัดภาพใหม่อะไรต่างๆ ตำแหน่งอะไรต่างๆ มันเสียเวลาหน้ามันอาจจะมีการขยับอะไรต่างๆด้วยนะครับ เราก็ใช้เทคนิคการ change picture ตรงนี้นะครับ มามาแทนได้นะครับ มามาใช้ในการ insert ภาพใหม่มาแทนภาพเก่าได้นะครับ ก็เพิ่มความรวดเร็วในการทำงานกับโปรแกรม Microsoft Word มากขึ้นนะครับ